ลามนทาฟังผัวเว้าสิพาไปขันเอาลูกหอดยามถูกจังคือพ่อบัดสวยแล้วจังก้าวหา ลานางพญาอยากอายหน้ายามเคยสิเย้ยใส่
มันบ่กล้าอยู่ดอกพ่อกับแม่น่ะ
ไล่ลูกหนีจากบ้าน
ดอกไม้เนาะ
ยามเมียห้ามพี่บ่ฟัง
โอ้ยยะสวานยกความผิดจะพีทอง
ลายาหลายเด ยานความหวังผัวเป็นไม้ ลูกเคยไป ยาน
นอนดีๆนอนดีๆ
บ่ซอย
เอาขาลงดีๆกันไหนเงาะ
และโสตกลง ฮันสิไปขันอ้อยเว้า
ไปจะเทียนนี่เรานี่
เอาเคยหน่อย เข้าสู่เมืองไปเด้นอโอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนอโอ
ว่ามันหลับไว้
้ยลานา
มนทา
เสด็จพี่
เป็นหยังคือว่ามาข้าวเดียวก็เห็นเดี๋ยวนี้
หอดหัวหายไปนะละเดเสด็จพี่ม่วนท่าวานี่แหละเชียงหน้าพญจาเสด็จพี่ที่บงอมานับพักกัน
แม่นอีหลีติ
ไอ้เงาะ
นะ
เอา
ลูก
คือว่ามาข้าวเดียวก็เห็นพูนกระทบไม้กระท่อมรีบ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 ยุบพนา
ไอ้เงาะลูกกันนะ
เสด็จพี่แล้วเอิญดูว่ามีคนอยู่กับทอมอเสด็จพี่
เอาซีพีเป็นคนเอิญน่ะ
แม่ตัว
โอ้
โอ
ย
อยากมาเนาะ
้ย
ไป
ประสาทมาบักเงาะกระเสเอิญพุ่นลูกเขยหยาบหยาบยุบพุ่นน่ะ
ไอ้เงาะ
โอ้กูไม่อยากเบิ่งสารละลูกลูกเขยแต่ละคนเลย
ไอ้เงาะลูก ไอ้เงาะลูกไปเอาบักทั่ว
เสด็จพอ มันจำเป็นกับเสด็จพอตัวเอิญเนาะ
โอ้ย
เนาะไม่เยอะลูกละ
ไอ้เงาะลูกไปเอาบักทั่วนะแม่จอยเร็ว
เอิญกะเอิญขันเห็นว่ากะอยากอายอยู่เด้
เอิญนุเสด็จพี่
เอาอายเฮ็ดอีหยังเสด็จพอ
อายหยังบดาคือว่าอายเขา
เอิ้นแห้งๆเด้อเสด็จพ่อ
หุย ยามนั่นกับยามนี่มันคือกันเนาะฮึ
ก็เสด็จพอเอิญเลยเอิญเลยจ้า
เออสีเอิญนี่ล่ะอยากเขียวหลายเฮงอยากอายเขาอยู่นี่เออ
เอา
ไอ้เงาะ
ก็มันมีเสียงคน
ไอ้เงาะ
เอิญอีหยังจังเออ
สวัสดีจอยดู
ไอ้เงาะออกไปเบิ่งกันน่ะ
จังสัน
ฮะ
เสียงไผมาน่ะนะ
จอ ย <laughs> มีเสียงตอบอยู่กูมันเอาอะ
โอ้ยส่งมีคนอยู่
จอย
ไอ้เงาะ ไอ้เงาะ
จอยเอ้ย
ลูกทำแม่ผู้ใดมาน่ะนะ
โอ้ ย
ออกมาเบิ่งคนในนี่จอย
ออกไปเบิ่งคนกันน่ะไอ้เงาะ
เอาคนมาอย่างนั้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ไป
อยู่ใส่วะ
โอ้ยน้องเงอ
ไม่หยังล่ะ
โอ้ย
เมื่อละปุ่น
โอ้ยไม่หยังละบานนี้
มันเบิดแล้ว เย่
ไอ้เงาะ
จอย
ผู้ใดมาไอ้เงาะ
อยู่บ่เดี๋ยวนี้อยู่เฮียนอยู่ซ่านบ่เดี๋ยวนี้เฮ้อไม่อยากเอิ้นยากเอิ้นแขกเอิ้น
เสียงไผมาไปเบิ่งกันน่ะ
แบบแบบแบบ
ซ่าคักแท้เดี๋ยวนี้
ป่วย
ออกมาเบิ่งผู้เบิ่งคนในจอย
ออกไปเบิ่งกันน่ะผู้ใดมา ไอ้จอยไปเบิ่ง
จอยเอ้ย
นั่งอยู่ดีๆ เอ๊ะ
อ๋อเสด็จพี่
นมจอยอีหลี
พ่อละตีเสด็จพ่อ
พ่อ
มาไม่ลูกหลานมาเบิ่ง
พ่อแล้วลูก
ป้า
ดูมาเบิ่ง
พ่อแล้วพ่อแล้ว
ด
ไอ้เงาะออกไปเบิ่งกันนะ
น้องจอ
จอย
ย
จ้า
นี่
ป้า ด
เป็นหยังพ่อเจ้าขั้นหยัง
ว่าขั้นดอกพ่ออยากอาย
คือเป็นยุกยุกเงี้ยเงี้ย
บอกที่หล่อเสด็จพี่
อายเฮ็ดหยังเสด็จพ่อ
ฮะ
มาไกลๆในจอยพ่อกับแม่ถามใน
เบาโลด
อย่ามาอย่ามา
จอย
เฮ้ย
ละอย่ามา
บ่ขยันเจ้าตอดข่อย
โอ้ย ตอดจังไหนพ่อว่ามันไม่ไม่ไม่งอดไหมลูกมาพี่
บ่
จอย
เจ้าตอดปวด
โอ้ยจอยเอ้ย
เพคะ
มาอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไห้อยู่หน้าเปิดหน้าสมเต็งตึงเถอะจอย
อะไรเงาะ ผู้ใดมา
เจ้าคือปากหวานแต่พ่อ
เอาพอกับตาหักจังสี่ตาใดดิล่ะ
เสด็จ
ที่
ไปเบิ่ง
พี่
อืม
กันนะ
มาหยังก็ว่า
ไปเบิ่ง
อันพ่อว่าสิมาเอิญเอาเงาะไหมลูก
เอิญมันไปหยัง
เอิญมันเขาเมี่ยง
อุ้ยเอิญมันเขาเมียงเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาเอาไปสู่รบ
ไปสู่รบ
แมน
ไปสู่รบกับไผ
ลบกันนะ
กับขาซึกเหรอจอยเดี๋ยวนี้ขาซึกเขามาประชิดหัวเมื่อเขาบอกว่าให้ไปตีขี้ตีขี้พนะจอยบัดนี้เบิ้งลูกเขยสุดที่รักของพ่อหาคนหกคนนั่น จอยเอ้ย มันมีแต่คำปากคำเบา
เอาหัวขวดเฮ็ดยี่หยังอีจอย
อืม
หลังหัวหลังแมบหลังแมบ
มึงดูลูกหลานมาเบิ่งดูให้จอยเบิ่งดู
เจ้าหัวหยัง
สิไอหยังดูนี่
จอย
เฮ้
ยืนดีๆนี่เด็ดพี่
เงาะอยู่บ่ลูกเงาะลูกเขยหลาพ่ออยู่บ่
เย้แม่งก็เว่าไม่กันนะ
ลูกเงาะแม่จอ
เอ้
ย
หัวจีกูนี่ต่อคะ
โอ้ย่
จอยพ่อแม่มากกับสิบอน้ำให้พ่อกับแม่กินบ่จอ้ย
โอ
โอ้เสียกินยังได้เงี้ยนข่อยว่ามีน้ำเด้อ
เอาจังไหนก็บอกจังสันบัดนี้มนทาไปไปไป
พ่อกับแม่ได้จอยนี่
บอก
คือป้ากันหอมานำ
โว้ย
หวย
ถ้าอยู่นี่ละเดี๋ยวข่อยจะไปบอกมันว่าผู้ใดมา
เออไปเอิญเอาลูกพ่อมาแล้วแล้วจอย
เออ
เห็นหยังเดี๋ยวนี้ไอ้เงาะ
เอิญเอาลูกชายพ่อลูกเขยพ่อมา
มากันนะ
พอเถ่ามึงมา
สงสัยสิได้การนี่
อืม อืมว่ามึงดีดีว่ามึงงามงามพะน้ำไปเบิ่งไผ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆพ่อจัดการ
ผู้ใดมาไอ้เงาะ
โอ้
เองอืม
ผู้ใดมาไอ้เงาะ
น้องจ้อยไปเอิ้นแล้วบ่สิได้พ่อ
เมียนไปเอิญแล้ว
ตา
เสด็จพ่อเดี๋ยวนี้
ลูก ลูกพ่อโอ้ย
ปะ
เล่นหัวเล่นหางเขาเด้อ ลูกหลา
เอ้า
เอา
เอาไม่ยัง
เอาไม่หยังบัดนี้
ไม่หยังหวาน
ห้องเต้
โอ้ย ตาหักให้
เสด็จพ่อก็ได้
เสด็จพ่อเพคะ
รจนา ลูกหลาอยู่ดีสำบายบ่ล่ะลูก
อยู่ดีสำบายอยู่เพคะเสด็จพ่อ
โอ้ยอิ่มหมีปีมันดีคือเก่านะลูกหลาเนาะ
เมียข่อยได้เนี่ยเมียข่อยได้เมียข่อย
เอาอันนี้ลูกพ่อตัวลูกลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อเออ
เออแม่ ลืมก้าวลืมก้าว
แม่เจ้ากะมาเอื้อยเจ้ากะมาเนี่ย
เสด็จแม่
ลูกหลา
รจนา
เพคะ
เอื้อยกันมาแต่ลูกลาพุ่น
รจนาอย่าคิดฮอดรจนาล่ะถ้าเดนนี่น้องลา
อยากกินหอนละจะหน้าบอ
รจนา ก็คิดฮอดน่ะเนาะ
ลักษณะคือกินหอนลูกเอื่อยแท
เมื่อเบิ่
้
จ้า
งเอาเนี่ยพี่น้องเขาพอกันไหมไหมเอ้
กลับได้ลูก กลับเมื่อบ้าน
ยจักเป็นดี
ไปเบิ่งดูเบิ่งน้องดูลูกหลาไปเบิ่งดู
น้ำเอื่อยเนาะน้องลาเนาะ
เฮ้ยอยากเมื่ออยู่ละเอื่อยตายงอนนั่นตี
เอ้า
เป็นอย่างลูก
เอาเว้าไอ้หัวเมื่อน้ำกันตัวเนาะ
ส่วนจังใดกับบ่เมื่อแม่ไปคะเสด็จพ่อ
เดี๋ยวพอจัดการเองพอจัดการเองมันนี่ว่ายากจักเม็ดลูกละ
เอาเลยค่ะเสด็จพ่อ
เงาะ เฮ้
อ่าแบบ
ลูกละ
ครับมา
อันอันพ่อว่าสิมาเอิญเมียบ้านเมียซองไหมลูก
นะ
เออ เป็นอย่าง
มามาหยุดนี่
เนี่ย
หยุดเถียงนะ
โอ้ย เถียงหน้ามันหลังน้อยไปอยู่ในเวียงในว่างเฮาพุ่นน่ะหลังไงดีไปอยู่ในเวียงในว่างสะเนาะลูกหลานเนาะ เอา ไปซอยพ่อไหมเดี๋ยวนี้ข้าศึกเขามาตีเมืองนี่เดี๋ยวนี้
นะ
เออเขามาตีขี้เอาเมืองเฮาเบิ้งนี่มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งพี่อ้ายโตน่ะ มันสัวคืออย่างนี้
ไปไปไป
มันสัวลูกหลานมันสัว
เป็นหยังเอื่อย
ขี้แพ้นั่นแล้วน้องลา เบิ่งสภาพดูนั่นมันหนาเบิ่งบอก
ไอ้เอ้ยคนนี้อย่างจะมาเป็นตาหักแท
มันคือเป็นตะเลียตูน้นะเอ้ย
กันยังว่านั่นแล้วกว่าสิมา
เออพูนเบิ้งเป็นตัวอย่างนี่เห็นบ่เนี่ย
เอ้ย
พวกว่าเป็นตา
เอ้ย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 พี่ดู
ลูกละเออ
ดูดูดูพี่
เอา มันบ่เป็นตาดอกลูก โอ้ย
นางงอ นางงอ
แบบแบบ
นางงอบ่กลับในบ้างบ่ เอา
เงาะ
กลับบ้างสนนางงอเนาะ
ไปสนอพอวาเนาะ ปั๊บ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 
พวกแม่ป่ามาหาเบิดเดี๋ยวนี้นี่นางงอ
เป็นอย่างดูนี่
เถียงนะ
บออยู่
มารถจะนะมั้ย
เสด็จแม่ได้นี่เนาะ
เอออันนี้เสด็จแม่นี่นี่
ว่าเป็นเมียไป
เงาะเงาะปั๊บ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 สองห้าปั๊บปั๊บ
ไปนางงอไป ไปนางงอไปไปไป
โอ้ย เป็นอย่างก็นี่ เบ้าดีกันแล้วเบ้าให้แล้วกันแล้วเหรอ มันบ่มักฉันบอกคนเบ้าดีนี่ ขันมึงว่าอยากไปในเวียงในว่างมันก็ตายอยู่ในนี่ละกระท่อมนี่
ให้ผู้พลุงไปตีรถ
เสด็จพี่
ไม่
มางอไม่เป็นบ้าเสด็จพี่ก็คอยเว้าคอยจาสันตัวเสด็จพี่
สุดตะสิคอยแล้ว
ก็ย่องเอาสันตัวเนาะพี่บ้าแม่
ย่องเบิดแล้วสิย่องแล้วนี่
ย่องอีเสด็จพี่ก็แค่มันไปน่ะเนี่ย
ปาโต หอดปานี่ยังบ่ว่าย่องอยู่นี่เอา เบ้านี่เฮ้ยคนขิ้งลูก
ให้เสด็จแม่ลองเว้าเบิ่งดูเสด็จพ่อ
เป็นคือเป็นตะคือวะล่ะ
ยังว่านั่นแล้วเสด็จพ่อเว้าบ่เมื่อก็ให้เสด็จแม่เว้าลองเบิ่งตัวเนาะค่ะ
วันทา
ว่าจะไหนเสด็จพี่
เจ้าไปเว้ารถกับลูกเจ้าน่ะ เสียเฮาเว้าอีกบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวบนท้ายเสร็จแล้วบอกเด้อเสด็จพี่เด้อ
ไปเว้าเบิ้ง
เสด็จพ่อใจเย็นๆก่อนให้เสด็จแม่เว้าลองเบิ่งก่อน
เบิ้งลูกเอ้ย
เงาะ
ใจเย็นๆพ่อ
ดำถือพอ
และลูกแม่เอ้ย
ไหนล่ะนะเฮ้ย
พ่อแม่มายานีนาคือสร้างกันหันหลังใส่ พอไรหนีเมียก็ยังห่วงเจ้าอยากเห็นหน้าแม่จังมา
เยี่ยมมาแล้ว
ลาพ่อแม่มาเมื่อนี้ความคืดฮอดอยากมาหา อยากมาเอาบุตรตาเต่าคืนไปบ้าน งอแม่ได้นี่
สั่งไปว่าน้ำมันดีครับปานนั้นเนาะ
และเดี๋ยวนี้การทางเมืองหอนแม่มาวอนให้ไปซอย พ่อแม่มาอ้อยเบาขอเชิญเข้าสู่นคร งอ พ่อมาวอนแม่ก็นำมางอ ขอบุตรตายใจอ่อน
เบิ่งเบิ่ง
ละข้าวเอ่ยข้าวพ้นพ้นที่แม่คอย
ใจเย็นค่ะ
เอาเคยนอ
ใจเย็นๆค่ะ
ย เข้าสู่เมือง
ดีแล้วก็แล้วบอกให้แล้วก็แล้วมันบ่มาดอก้
ไปเด นอ
ไปสู่เอาตายเอาดับหนา
โอ้ ย โอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยลานา งอ
จ้าครับ
ไปซอยพ่อกับแม่ซะน้องงอเนาะ พ่อแม่มาจากไหนกับสิบ่ซอยมางอเดี๋ยวนี้
ไม่ไป
พอลุงไปตีเหาคนแพ้มาละเด้งอ
หอหีบสระอี
บ่ไปอีหลีบ่งอ
ให้ผู้พลุงไปโลด
มนทา อย่าไปเว้านะมันถ้ามันบ่ไปกับเมียบ้านเมียซองเฮา
รจนา ไปบ่ซอยพ่อกับแม่เบิ่งดูลูกหลาไป
เพคะเสด็จแม่ ไอ้งอไอ้งอจ๋า
จ้าครับ
เห็นแกโรจนาไปซอยเสด็จพ่อเสด็จแม่ซะเนาะ
<laughs> แบะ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 อยู่เถียงให้เถียงหน้าก็ต้องไปอยู่เวียงอยู่วังอยู่ทุ่งนาสบาย
ไอ้งอ
เฮ้ย ขี่คุย
เนี่ยตนเสด็จพ่อเสด็จแม่แม่
กระชาม
กษัตริย์โรจนาไป
มาหลดลูกหล่าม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 า
กับเมื่อกับเวียงกับว่างน้ำเสด็จพ่อเสด็จแม่เด้
กลับแล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วลูกหลานเนาะ
เมียหลดลูก
ไปโลด
ปะงอบ
เฮ้ยไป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 มาจอย
ปะปะปะรจนาปะ
ไปไปรจนะ
ไปสั่น
ฝอย
กลับบ้าน เฮ้
ขาดเลี้ยงขาดเถียงกันล่ะ
มึงสิอยู่นี่ติ
ไปไป เอากระแจ้งเดียวมุเจ้าเว้ากันวางได้สั่น
ไปเด็ดพี่
เพี้ยเขาหนีเมียบ้านเมียซองเบิดแล้ว
ว้าย
อยู่ตายนะบักเงาะนี่ละ
โอ้ยบ่อยู่ตายแล้วไฟบ่ไปเฮา
เฮ้ย
ไปเลย ไปใช้ไปโลด อยู่ผู้เดียวสบาย ไม่ต้องมีเมียมาคุม
บักเงาะ
<laughs>
เฮ้ย อยู่ตายมึงผู้เดียวโลด
สบาย
ถ้าเบิ้งผีสิหลอกข้อมึงนั่น
บ่ย่าน
ไปโลด
อยู่คนเดียวสบาย
เออ
ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเงาะ กำนันก็ต้องเงาะ
มึงอยู่ผู้เดียวเด้อ
<laughs> ผู้ช่วยก็ต้องเงาะ <laughs> ลูกบ้านก็ต้องเงาะ <laughs> เมียงเอา เมียเงาะไปใส่ ไปแล้วตี ไปอีหลี อีพ่อว่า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 
ผู้ใดเป็นพ่อมึง
พ่อว่าว่า
สิมาพ่อว่าพ่อแม่หยังตัวนี้
ขึ้นมาสักก่อนสิไปอยู่ดอก
เสด็จแม่ไอ้งอย่อมไปแล้ว
สี่เลยแหม่
ลูกหลาขันเบาจังสี่ตั้งแต่แรกแล้วกันแล้ว เฮ้ยล่อพ่อเรียนอยุตลอดตัวนี่จ้างเป็นอหย่างจัง จังเป็นตาไอ้เนาะลูกพ่อกะ ใหญ่เนาะสู
วางใดก่อนค่ะเสด็จพ่อ
ไปอยู่มานะลูกหลา
ไปยุติเพคะเสด็จพ่อ
เฮ้ย มามันชุบ
นางงอไปยุติค่ะเสด็จพ่อป้า
ไปอยู่ลูกหลาปั๊บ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 กันไปเขากับไปปะลูกปะ
ดนางงอไปไปไปเขาไปอยู่ในเมืองน้องกันเนาะนางงอเนาะ
ไปพ่อไปกับไปบ่อยากบ่ซา
ไอ้งอ
ไปเปล่าไปแต่ของลูก
คนอย่างมารอแท้
ไอ้งอจ๋า อยู่ซื่อๆก่อน ไอ้งอ ก่อนสิไปไอ้งอกระถอดขาบซะเป็นหยังเนาะ
เนี่ย ที่พ่อสิได้ยิน
โอ้
เอา
ไม่ได้ยินดอกไอ้งอนะนะนะไอ้งอสัญญากับรจนาแล้วว่าสิถอดแม่
ซ้ำกับยังเสด็จพี่
อีพ่อสิได้ยิน
ถอด เจ้าไหนจะมาถอดเสียถอดผ้าต้อง
เจ้ามาเว้าคนหลายๆเขาเจ้าสิได้ยินคนนั่งเบิ่งสาบลาบอยู่คน
ก่อนพ่อเสด็จพ่อ
รจนาสิบอกเสด็จพ่อแท้ว่าไอ้งอมีขาบอีก
พอพี่ครับ
อย่าบอกนะ
เงาะ
จ้าจ้า
พอขึ้นได้ยินถอดถอดคาบคาบอีหยังเดี๋ยวนี้ลูก
เสด็จพ่อเพคะ
ว่าจังไหนลูกล่ะ
จริงๆแล้วไอ้งอมีสองขาบนะเพคะเสด็จพ่อ
เงาะมีสองคาบ
เอ้า
สองคาบปะ
ปาด จังไหนจังพาจังสันดองรจนา
คนจังไหนสิมีคาบเดี๋ยวนี้ลูกหลานมันเป็นงูหลอกเสียกไหมลูก
สิ่งที่เสด็จพ่อเห็นนี่มันบ่แม่นตัวตนของไอ้งอดอกเพคะเสด็จพ่อ
ฮะ
อันดำๆนี่พ่อแม่นตัวตนน่ะ
บ่แม่นดอกเพคะเสด็จพ่อ
เอาตัวตนเป็นจังไหนลูก
ตัวตนนี่ของไอ้งอรอ
เหรอ
เหรอ
ว่าเป็นจังสี่ได้เพคะเสด็จพ่อ
โอ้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 ว่าให้พอ ว่าเป็นตาเสียอีกลำ
จังไหนจังหวะจังสัน
อยู่ใส่ละลูกหลา
มันหา
มาบอกเป็นตางึดตางอนเห็นน้องลา
จะนะ ไอ้งอ
แม่นจ้ะเด็ดพี่
ไอ้งอจ๋า
งอจังไหนจังสิมีสองขาบ
ลูก
ถอดซะเนาะ
มีขาบพนันลูกหลา
ถอดซะเสด็จแม่หูแล้วเสด็จพ่อกับหูแล้วแม่ไอ้งอ
ว้าย คาบมีอีกติบ่
เนาะเนาะเนาะ
ไปจังสี่บ่ได้แต่พ่อ
บอบอลูกขันมีสองขาบขันมีผู้จบผู้งามถอดให้พอเบิ่งในกระสันพอบ่เสียดอกว่า
เสด็จแม่
แม่ละ
มีขาบ
อยากเห็นแม่
เงาะ
นั่นน่ะเออ
งอ
โทรพ่อใกล้แม่เบิ่งแน่น้องเงาะ
พันไปอย่าลืมหามาไว้ถ่าเด้อตัวหนึ่ง
เอาไปอย่างมานะ
ขี่ไปสู่รบกับ้พุ่น
เอ ยพอสิเอามาเถิกตัวใหญ่ๆให้เลยลูก
ดีมากปัตยาวตัวแม่
เอาเป็นหยัง
เอาไปอย่างลูก
ญาติบายถืองี้มัน
ว้าย
เจ้าก็ได้เนาะนางงอ
พ่ออยากเห็นติ
อยากเห็นล่ะ
เห็น
หันหน้าไปทางทิศหีละดอก
หอละ
โอ้ย
พอน
หอละดี
ถ้าพูดลูกหลาหันไปพุ่น
โอ้โหละดี
เออ
โอ้ไปไปไปสนะ
ออกเด้อมึงจะฆ่าบักใดบักหนึ่งเด้อ
มันก็มืดจังสลังงอเอ้ย ยิ้วใส่ว่าฮันไป
ใส่ละถอดไป
เดี๋ยวก็แน่ว่าท่านได้ตั้งใจอยู่
นั่นเห็นหายใจห้อน
ละก้อนจะต่อคำเท้า เออคำเท้าคิดเห็นแม่ผู้เล่าตายเอ้ยนะเอ้ย และคิดในหลายข้าวมันด่าแม่ขี้นี่เลี้ยง
อยู่ใส่ลูกหลานอยู่ใส่ ก็ยังว่า
ถ้าว่าฟังเสียงหามมันดาเอ้ยไปเที่ยวป่าข้าจังลักลอบดันหันเอาเจ้านกดวนมา ละหุ่นเอ้ย มือนี่ดาวสิได้ ไกลห่างขันเหมือนกัน เอ้ย เอ้ย และข้างลำพัดชิดห่วงน้ำบ่มีแล้ว แต่ว่าเมียแพงแก้วในวันใจอยากเห็นพี่นับตั้งแต่น้อมือนี้สิไกลห่างว่าห่างตัว ละพ่อตะวาได้เท่านั้น ละพ่อตะวาได้เท่านั้นสิถอดออกได้ทันทีเอ้นะ
เฮ้ยล้มอีหยังลูก้
เอ
เออล้มอีหยังเหรอลูก
ลูกนี่
ละสาวผู้ดีมาฟังลำให้ลำมอ มาถึง
ว่ามันสิเป็นก็จังมันว่าอีหลีบ่ล่ะลูก
แต่ยังว่าค่ะเสด็จพ่อ
อาดฝ่ามืดฝ่าม่วงมาก
คืออยู่เด้เสด็จพ่อ
อาดล้มมาสั่นเอ้ยเป็นตายานเทลูก
ก็ยังว่านั่น
เอ๊ะมันหยังอะ
ใส่ล่ะ
ทั้งแสงสีสิวสีเหลี่ยมป้า
ยังว่านั่นแล้ว
ด
แสงมากมากอยู่เด็ดพ่อ
ใส่ล่ะ
โอ้ย
ก็ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
พุ่นแม่ลูกพุ่นแม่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 เฮ้ยพุ่นว่าพ่อพุ่นลอยองลององลองมาอยู่พุ่นลูก
ใส่ค่ะเสด็จพ่อ
เฮ้ยเสด็จพี่ตัวแล้วท้อ
นั่นแม่
ใส่เสด็จพ่อเด็ดพี่
เฮ้ยสีสิวสีอะไรเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่พุ่นแม่ลูก
ก็ยังว่า ใส่ล่ะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ้งมือพอลูกเบิ้งมือพอเพีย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 ลูกเพียเพียเพีย
ใส่ใส่ ใส่ใส่พ่อใส่ใส่
ว้าย
อ้าว
โอ้
แห้งแห้งนางงออีหลีติเนี่ย
ย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตัวเนี่ย
ป้า
โอ้ย
น างงออีหลีมาหลอจังนาง
ลูกขวา ย
เสด็จพ่อเสด็จแม่ครับ
งออีมาหลอสิ
มาจังไดลูกหลา
เว้ย
ไหวครับเสด็จพ่อ
นางงอ
พา
ตา
เอ้ย
ด
ไม่หยัง
อยู่ซื่อๆ
นางงอรอเนาะ
แม่นความจริงอีหลีตัวนี้ลูก
อีดาดิ่งปะนั้น
เรื่องเล่าความเป็นมามันเป็นไปจังไหนลูกหลาบอกสู้พอฟังในเปียงลูก
เดี๋ยวผมโซสู่เสด็จพ่อฟังครับ
บอกสู้พอฟังในลูกเรื่องเล่าความเป็นมามันเป็นมาเป็นไปจังไหน
แม่ป้าก็อยากฟังคือกันนั่นล่ะ
เป็นอย่างคือไปอยู่ดำดำกำกำเหลี่ยมเหลี่ยมจังสันลูกเป็นอย่างคือไปอยู่จังสี่ล่ะลูกอืม
เอานั่งนั่ง
โอ้ยมูนั่นกระซกลกซนล้นหาย
เอา
เบิ้งนี่เห็นมันคือน้องเนี่ยเปียงเนี่ย
เป็นไรบ่ล่ะพ่อลุง
ละจักหลายบ่หลายล่ะพุ่นน่ะเบิ้งทั้งแขนหักขาห่านมาเอ้ย ได้ซ้ำน้องนี่ไม่เปียง บอกสุพอฟังดูลูก
ครับพ่อ
เรื่องเล่าเป็นมาจังไหนลูก
ตะกี้ตะกอน ผมได้อาศัยได้แม่พันธุรัตน์ครับ
แม่พันธุรัตน์
มีกรรมมีเวรก็ได้สวมขาบเงาะ
แม่พันธุรัตน์แม่พันธุรัตน์นางยักษ์นั่นบ่ลูกเมืองยักษ์นั่นตี
แม่นครับเสด็จพ่อ
เฮ้ยบนท่า
อยู่
เดี๋ยวผมเสเล่าสู่ฟังครับเสด็จพ่อ
เมืองหยัง
พ่อได้ถามบ่าวเท้า ลูกสิเล่าไข่คานประวัติการของกุมารบ่าวสังทองน้อย
เรามาเลยลูกหล่ะ
พ่อจงคอยฟังบ้านสถานบาบนเนา อยู่
อืมเบามาลูก
ผมสิเล่าย่อย่อพระองค์เจ้าจงคอยฟัง แต่ก่อนนั้น ผมเน่าอยู่ดอกเมืองยศเป็นบุตรตาคนเดียวลูกพญาดอกเมืองนั้น
ลูกเท้าสดยศวิมลเสียวสหายหักของเฮา
ส่วนมารดาเจ้าจันเทวีเนาะเป็นซื่อ
ลูกแม่ใหญ่ตัวหนา
ย่ามแม่ออกลูกน้อยบ่คือดามดังเขาเดโน แม่เพิ่นออกลูกน้อยเป็นทาสดอกน้ำหอยบิดาผมบ่พอใจจังไรหนี้นอกไกลบ้าน
ออกลูกเป็นหอยวะติ
ครับเสด็จพ่อ เลยอาศัยน้ำทันสองตายายอยู่กลางป่าอยู่กลางป่า พอได้ยินข่าวว่าผมออกจากคาบแล้วเลยเอาเท้าดอกตาวคืน
อ๋อ นี่แหละบุญนี่ลูก
ส่วนว่าเครื่องใจเจ้าจันเทวีเนาะเป็นซื่อ
อ๋อแม่น้อยบ่
เพิ่นเลยหาเหตุเรื่องดอกความให้ใส่มา พอให้ตามแม่นา เลยตัดสั่งไปประหารบุญสมภารบานหลายจังบ่ตายดอกคราวนั้น
เบิดกรรมเบิดเวรตัวลูกหลา
เขาเลยเอาไปถิ่มลงวังเอาหินทวง
อ้าวว่าแม่นเบิดเวรเบิดกรรมแล้วยังสิเฮ็ดกันอีกอยู่เนาะ
นาคเลยมาพบพ่อเอาเท้าดอกเต้าคืน
อืม
อุ้มเอาเท้าขึ้นมาไว้ นำแม่พันธุรัตน์อยู่ได้สองสามปีบาใหญ่มาเจริญเก่า
โอ้ก็เลยได้ไปอยู่เมืองยักษ์ปฏิว่า
ยามเมื่อไปในดาวยามใดแม่ก็สั่ง จักมันหยังดอกอยู่หันเที่ยวห้ามอยู่บ่เศร้า
เอามันก็สิอันตรายเต้ลูก
ยามเมื่อแม่แจ่มเจ้าเข้าป่าเลยไปดูกองทอผู้ผาเหล็กกระดูกลายน้อเหลือล้น
กระดูกหยังล่ะลูก
เลยพอคนขาหานข้านคุ้ยเอิ้นมาใส่ เจ้าแม่นไผ จังมาเน่าอยู่นี่เมืองนี้เป็นยักษ์โขง เท่าเลยโง่ลงน้ำเอาโตนอลงบ่อ แล้วพ่อจะสวมเงาะใดเลยหอลำหลวงมา
ไปเอาคาบเงาะพะนะ
เลยมาพอนาดลา เมียมิงควันตารจนาเมียผม จังเม็นดี บิดาเอ่ย
เมื่อกรรมเมื่อเว้นแล้วล่ะลูกลาลูกเขยพอผู้นี้ศักดิ์ศรีทอเสมอกันตัว หน้าตาเปรียบเสมือนกับพอสมัยเป็นบาบ่มีผิดเลย
แม่นพยาค่ะเสด็จพ่อ
แต่ว่า
อันนี้ครับ
เท่านี้ว่าเอาคาบเงาะมาสวมหัวมาติว่าก็เลยเป็นบักขี้ไล่ๆดำๆนั่นน่ะ
พยาค่ะเสด็จ
พ่อไปถอดแล้วเอาไปไว้ใสล่ะลูกรจนาไปเอาไม่พอเบิ่งดูคาบมันมันอยู่ใส
เพคะเสด็จพ่อ
พออยากเห็นอยากเห็น มันสิเป็นของย่องคือจังสันบอสนี่
ยัง
เอาเอาเอาน้องไปเบิ้งดูลูก
เดี๋ยวเราจะน่าจะไปเอามาให้เสด็จพ่อเบิ่งนะเพคะเสด็จพ่อ
ไปไปไปลูกหลาเร็วๆเด้อลูกเด้อ
มันมีอีหลีตีขาบงอ
ยังว่า
ขาบนี่อีหลี
หน้าตาล้อเราเอาการขึ้นอย่างนี่มนทา
พูดล่ะ
เสด็จพี่ก็ได้เนาะมาย้ำด่าสั่นด่าได้ด่า
เอาด่าอยู่ใส่เดี๋ยวนี้บ่มีผู้ไหนด่าจักเทียน่ะ
เสด็จพ่อครับ เสด็จพ่ออยากคูบ่ครับว่าเป็นหยังดังพ่อลุงคือขาดจังสันครับเสด็จพ่อ
เอาดังมันเป็นอย่างลูกดังเป็นอย่างลูก
ผมรักตัดครับ
บัดยามนั่นคือบอกเพราะว่าป่าบักเป้ากินเป็นจังไดสุดที่รักของของโตโอ้
เอา
โอ้โอ้โอ้นี่บอก เอาว่างไว้ลูกเอาว่างไว้นี่นี่นี่เอามาว่างไว้นี่เออนั่น
ว่างมันไปแห้งสิเนาะ
จอย
มันเก็บว่าเป็นดอกขาบซื่อ
คาบจังไดก็เป็นอุญูอาญะอยู่จังสิให้พอพิจารณาเบิ่งก่อนนี่
เอา
นั่งตรงๆ
เนี่ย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 
มันบ่อยู่ตัวนี่เออจับซอยพอแม่จอยเฮ้ย โอ้เอา นี่
ว้าย
มันเป็นคาบจอย พอวาน ตัวปัญหานี่เหรอลูกอันนี้มันเป็นเจ้าปัญหาพอขอได้ป่ะลูก
ขอจังไดล่ะ
เอาพอสิขอไหมลูกขอได้ป่ะ
เสด็จพี่เสียไปหยัง
จับไปหยัง
จูดมันทิมสันตัว
จูดเลยเสด็จพ่อ
แล้วแต่เสด็จพ่อมาติน้องจอย
ค่ะ
ไปเอาไฟมาลูกละ
ไฟ
เออ
แม่นติ
แม่นเอามาเลย
เอาสิเพคะ
เอาจังไหน
ม่อมฉันว่ามันขายตาหัวตาสวนตาผักตาหญ้า
ขายยังอีก
ขายหอดกับไฟเพคะ
เอาพ่อนี่ก็สิขายติ
เอาพ่อบ่ขายขายแต่กับไฟ
โอ้เอามามาอันละร้อยสั่งกับสิซื้อลูกเอาไฟเอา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  เอา โอ้
ได้แล้วเพคะ
มันคืออยู่ในแถฟอย
โอ้ยหนูนี่ซ้ำกันกับโดเรมอนเก็บได้สุอยางสุเนี้ยค่ะเพคะ
โอ้ย อันพ่อสิกล้าบายพ่อเหรอลูก
อันว่าเป็นหยังขาเสียแหละเพคะ
โอ้ติ โอ้ย
เพคะ
บูบรูทครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ ทำให้คุณมีผิวใต้วงแขนดูเนียนนุ่ม น่าสัมผัส และมีความมั่นใจมากขึ้น สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด